ตอนนี้อยู่ที่บ้านข้างวัดนะฮะทุกคน พอดี มาเดิน ดูบรรยากาศของ ชุมชนล้านนานะฮะนี่คือบ้านข้างวัดนะฮะอยู่แถวหลังมช.นะทุกคน เผื่อใครที่แบบ ยังไม่รู้นะฮะเขาก็แบบ จะมาที่นี่แล้วคนต่างชาติจะเยอะมากเลยนะตรงนี้ แบบ มีแต่คนต่างชาติแบบประมาณแบบ 80% เลย เหมือนตอนนี้ผมมองเห็นคนไทยอยู่ไม่กี่คนนะฮะ100 คนก็คือจะมีต่างชาติอยู่ เนี่ยนะฮะก็จะเป็นพวกร้าน handmade อะไรต่างๆนะฮะ Something like this for postcard. นี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะฮะแบบ ต้นไม้ โตๆคุมไว้หมดเลยนะครับแทบแบบจะไม่มีแสงเลยนะฮะไม่มีแดดเลยนะฮะทุกคน แล้วแบบส่วนมากก็คือจะเป็น แบบต่างชาตินะฮะทุกคน ดูบรรยากาศ ผมว่าผมมาเช้าเลยนะ ผมคิดว่าแบบ วันพฤหัสเนี่ยคงจะไม่แบบมีคนเยอะขนาดเนี้ยนะฮะ แต่ที่ไหนได้โอ้โห คนเยอะมาก นะฮะ แล้วก็แบบมาถ่ายรูปมาอะไรกันแบบเนี้ยนะฮะ หรือไม่จะเป็นพวกคาเฟ่อะไรก็มีนะครับพวกวาดรูปอะไรเงี้ยนะฮะเหมือนตัวนี้เป็นสำหรับน้องๆหนูๆวาดรูปนะฮะ เนี่ยเขาก็นั่งเล่นบัก ฮอตอะไรกันนะฮะมักลุกมักฮอตนะฮะ นี่คืออีกทางหนึ่งนะฮะ ว้าวไอเจอ big group tourist โอ้โหนี่มาเป็นรถทัวร์เลยมั้งเนี่ย แบบเป็นกรุ๊ปใหญ่เลย โอ้โหทุกคนผมไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดเนี้ย คือ อ๋อนี่คือเป็นแบบคน เป็นทัวร์คนแก่ โอ้บูลลี่ไปปะ ทัวร์คนแก่วะสั้น อ่ะไม่รู้ทัวร์ก็คนบ้านเรานะฮะแต่สังเกตดูแบบคือ40ขึ้นทั้งนั้นเลยนะทุกคน
I don't understand why they come here then.
โอ้ คนเยอะเลยนะฮะผมไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะทุกคน ก็คงแบบมาเจอกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปเนี้ยนะฮะ มาเจอกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปเนี้ยโอ้โหเด็กนักเรียน มาเยอะเลยทุกคน เป็นกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปใหญ่เลยนะฮะมา โอ้โหยินดีกับร้านค้าจังเลยที่แบบ เขาได้มีรายได้ high season เนาะ แต่บางคนก็บอกว่ายังไม่ถึง high season นะฮะทุกคน นะครับ เขาก็มา นี่เป็นในโซนของร้านเครื่องดื่มร้านอาหารนะฮะ แล้วก็เป็นสินค้า Organic Shop Bar นะฮะ You want this?
No.
<laughs>
What is it?
Wow, this
What is it? What is this?
pork. Pork, that's like a local food.
Mm-hmm. Also, soy noodle.
Yes, ข้าวซอย งานศิลปงศิลปะนะฮะ นี่นะฮะ ก็คือ เขาจะแสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของคนเชียงใหม่อะครับทุกคน เนี่ย จะแสดงให้เห็นดู ฝรั่งที่แบบเขาอยากนั่งดูอยากนั่งอะไรชิวๆเขาก็สามารถนั่งอะไรตรงนี้ได้ ทุกคนเชื่อไหมแต่ก่อนอ่ะมันจะมีจอหนังกลางแปลงตรงเนี้ย ตรงโครงเหล็กตรงเนี้ยทุกคน เขาจะเอาแบบทำหนังกลางแปลงอ่ะแล้วคนก็มานั่งดูเต็มเลยนะตรงเนี้ย ไม่ใช่เต็มอ่ะแต่ก่อนคือคนจะไม่เยอะขนาดเนี้ยนะฮะ คนจะไม่เยอะขนาดเนี้ยแต่พอตอนนี้แบบ คนเยอะนะฮะคนเขาก็จะมานั่งตรง step ตรงเนี้ยนะฮะ ผมคาดว่าแต่ก่อนอ่ะที่นี่คงจะเป็นสระเก่าอ่ะแล้วเขามาดัดแปลงเป็น step เป็น step ลง เป็นเหมือนขั้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเหมือนขั้นบันไดแล้ว ก็ ดึงดูดทุกคนอ่ะตอนนั้นนะให้มาดูหนังฟรีอะไรที่นี่เขาก็จะฉายหนังนะฮะ ตอนนี้คือแบบ ปากต่อปากโปรโมทไปเรื่อยๆนะทุกคน ปากต่อปากโปรโมทไปเรื่อยๆเขาก็แบบ ติดใครๆก็รู้ทีนะมาเชียงใหม่ก็คือต้องมานะ โดยเฉพาะโอ้วันนี้ถ้าไม่มีกรุ๊ปทัวร์นะเมื่อกี้ผมถาม นี่ก็ผมถามคนที่มากับกรุ๊ปทัวร์นะฮะ ก็คือเขามาจากจังหวัดนนทบุรีนะฮะ4รถบัสคันใหญ่ๆเลยนะฮะ4รถบัสคันใหญ่ๆเลยเขามากัน นะฮะก็คือเป็นแบบผู้สูงวัยอะไรอย่างเงี้ยเทศบาลนะฮะเทศบาลนนทบุรีนะครับเข้ามากัน